สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ่าพันธ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับจ่าพันธ์ก็มีเทคนิคและไอเดียดีๆที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อท่านผู้ชมนะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเกี่ยวกับการที่เรานะครับ จะรัดสายยาง กับก๊อกน้ำนะครับเพราะสายยางเนี่ย บางครั้งมันใหญ่กว่าก๊อกน้ำแล้วก็บางทีเราเปิดน้ำนะครับมันทำให้สายยางเนี่ยหลุดนะครับมันก็ทำให้เกิดการรำคาญที่เราเมื่อเรารดน้ำต้นไม้อยู่เราต้องเดินมาต่อสายยางนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะใช้เนี่ยนะครับลวดในการที่เราจะรัดและถ้าเผอิญนะครับเราไม่มีคีมที่จะรัดลวดให้มันแน่นกับก๊อกนะครับเราจะใช้อุปกรณ์นะครับอาจจะเป็นตะเกียบ หรือว่าอาจจะเป็นตะปูนะครับที่จะใช้ รัดลวดนี้เข้ากับก๊อกน้ำนะครับก็สำหรับวิธีการนะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปรับชมกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการที่เราจะ ใช้ลวด มารัดสายยางนะครับโดยที่เราไม่มีคีมนะครับเราก็ ใช้ลวดอย่างนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็นำตะปูนะครับหรือไม้ก็ได้ครับ เสียบเข้าไปบริเวณตรงนี้ นะครับ และนำ ลวดเข้ามาคล้อง นี่ ไปกับสายยางนะครับเมื่อเรานำลวดมาคล้องกับสายยางแล้วนะครับ เราก็นำลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับที่คล้องบิดนะครับ บิดลงลักษณะนี้นี่ บิด ลงไปลักษณะนี้ นี่นะครับแล้วทำการ บิดหมุนนะครับ นะครับ บิดหมุน นะครับบิดหมุนแบบนี้นะครับหมุนตะปูนะครับ นี่ นี่นะครับให้เขาเป็นเกลียวนี่นะครับ บิดหมุนตะปูลักษณะนี้ บิดหมุนอย่างนี้นะครับ นี่ ได้แบบนี้นะครับบิดหมุนเป็นเกลียวนะครับตะปู นี่ เราก็ถอนออกได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ อย่างนี้เขาก็จะ แน่นเลยครับ สำหรับการที่เราใช้ลวดนะครับ บิดกับก๊อกน้ำกับสายยางให้แน่นก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับในขณะที่เราไม่มีคีมนะครับก็ใช้ตะปูหรือใช้ไม้ตะเกียบแทนก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่จะนำไปใช้งานในขณะที่เราไม่มีคีมนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพันธ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ่าพันธ์ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ